สวัสดีค่ะ มิ้งดาวกระจาย มาแล้ว มาเสิร์ฟข่าวซี้ดขยี้ตับ ส่งท้ายสุดสัปดาห์ กับข่าวของคู่รักอย่างโดมกับเมทันที่เขาบอกว่าคบกันดันมีแต่ข่าวลบทั้งนั้นน่ะ
รักกันตลอดตลอดทำเอาคนอิจฉาจริงๆสำหรับคู่ของหนุ่มโดมปกรณ์ลำกับสาวเมทันแต่ถึงยังไงยังไงทั้งคู่ก็ขอ say no รับงานคู่กัน ส่วนสาวเมทันตั้งแต่เข้าวงการและมีข่าวกับหนุ่มโดม ก็มีข่าวด้านลบออกมาโจมตีไม่หยุด งานในพี่โดมกับน้องเมทันว่าไงคะ
โอ้ก็รู้สึกนะว่า
เพราะน้องก็เป็นคนอ่อนแออ่อนแอด้วย
ใช่ค่ะ ทำไมอยู่กับพี่โดมเราจะต้องแบบโดนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าส่วนตัวเราก็
ไม่เลย
ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่อะค่ะเพราะว่าหนูก็เป็นคนแบบ ปรงๆอยู่แล้วเออแล้วก็เป็นคนคิดบวกอะค่ะคือคนคนว่าเรามันมันก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราบางครั้งเราก็พยายามแบบขำๆไปบางครั้งหนูก็ตอบด้วยนะคนมาว่าหนูหนูก็แบบคุยกับเขาอะคุยไปคุยมาบางคนก็บอกว่าโอเคเชื่อเราเฉยเลย
สู้คนสู้คน
ด้านคู่รักต่างวัยดรหนุ่มนาวินต้ากับสาวคิตตี้ก็สวีทหวานซะแถมเมื่อครั้งหนุ่มต้าได้รับบาดเจ็บติดกันตั้งแต่ที่ตาเจ็บแล้วก็มาล้มจักรยานแขนขาถลอก เมื่อวันที่ไปแข่งขันไตรกีฬาที่จังหวัดภูเก็ต สาวคิตตี้ก็ดูแลไม่มีห่างเชียว
ใช่ครับเอ่อเพราะว่า เหมือนผลัดกันป่วยเหลือเกินนะสองคนนี้ไม่รู้เป็นอะไรเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน <laughs> แลกเปลี่ยนได้ดีมาก
อีกคู่กับคู่รักวัยฮอร์โมนมาร์ชปันปันหลังเปิดตัวว่าศึกษาดูใจกันรอบสองไปได้สักพักก็ดูเหมือนว่าความรักของทั้งคู่จะ happy in love ฝุดๆแถมตอนนี้หนุ่มมาร์ชเองยังแอบลุ้นผลเอนทรานซ์ของสาวปันปันให้เอนทรานซ์ติดมหาวิทยาลัยเดียวกันกับตัวเองซะด้วย
เชียร์อยู่ครับเชียร์เพราะว่าเพราะว่าน้องก็อยากเข้าอยากเข้าจุฬาด้วยนิเทศจุฬาอะไรเงี้ยก็ก็เป็นแรงใจให้แล้วก็คะแนนที่ออกมาค่อนข้างดีนะครับผมว่าใช่ยังไงก็เชียร์กันต่อไปนะครับเป็นกำลังใจให้น้องด้วย ผมส่วนตัวผมลุ้นอยู่แล้ว <laughs> ใช่แต่แต่ก็ยังไงก็รอรอประวันประกาศผลดีกว่า
เป็นคณะเดียวกันเลย
อ๋อไม่ครับไม่ครับน้องน้องอยากเข้านิเทศจุฬาครับนิเทศศาสตร์จุฬา
รักของมาร์ชปันปันน่ารักวัยใสแต่ถ้ารักของหนุ่มแบงค์ปีรติกับแฟนสาวนี้นิวบอกเลยแซ่บตลอดเพราะถึงหนุ่มแบงค์จะมีบทเลิฟซีนดุเดือดกับสาวเทย่าชนิดจูบจริงไรจริงแต่ว่าสาวนี้นิวก็ up to you ไม่มีหึง
ไม่ได้ว่าอะไร ดูเสร็จเขาก็ก็เสยก็เล่นโทรศัพท์ต่อไปก็ไม่รู้ ไม่มีไม่มีไม่มีหรอกครับ
พี่แบงค์มีแบบถามไหมคอมเมนต์ว่าดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
เขาเหมือนไม่ค่อยสนใจผมเท่าไหร่หรอกเขาก็เดินไปเดินมาดูจะเรียกดูก็ดูเหมือนไม่สนใจคือจริงๆเขารู้สึกว่ามันเป็น ไม่หรอกเขาเขาชินแล้วไงเขาเขารู้สึกว่ามันเป็นงานมา มันเป็นงานอะ
หลังจากคืนจอมาแวบๆเมื่อปีที่แล้ว แต่คุณแม่กบสุวนันท์ก็ต้องขอพักไปคลอดลูกชายน้องณดล พอถามถึง plan จะกลับมาลันลาหน้าจออีกครั้ง คุณแม่กบก็ตอบมาว่าขอพักก่อนค่ะ
ตอนนี้ยังค่ะ ตอนนี้ยังอ้วนอยู่เลยดูสิ <laughs> ยังอ้วนอยู่เลยเพราะว่ายังต้องให้นมเองแล้วก็ยังไม่ได้เริ่มต้นที่จะแบบตั้งใจลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นถามเรื่องละครก็อาจจะต้องรอหลังจากนั้น เพราะว่าตอนนี้ยังยังไม่เหมาะกับการที่จะต้องเล่นละครนะคะน้องณดลห้าเดือน เริ่มอ้อแอแล้วแล้วก็เริ่มหัวเราะเริ่มตอบสนองกับเราได้ได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อารมณ์ดีอะค่ะแล้วก็ถ้าไม่พอใจอะไรก็แบบร้องเลยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มือไม้ร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดีอะค่ะ
นี่แค่ช่วงแรกนะ ช่วงหน้าบอกเลยแซ่บทะลุเมฆแน่นอน
เนื้อส้มตราดีโดเพาชี
อ้าว คนรักพี่เคนภูมิภูมิขยับเข้ามาเลยค่ะ เพราะวันนี้มิ้งมีข่าวของพี่เคนมาฝากกันด้วย
เป็นอีกหนึ่งหนุ่มฮอตที่คิวงานไม่เคยว่างสำหรับเคนภูมิภูมิก็แหมใกล้ปิดกล้องละครกลรักกิมโมโนก็มีละครเรื่องใหม่จ่อคิวปั๊บแต่จะเป็นเรื่องอะไรหนุ่มเคนขออุบไว้ก่อนแต่ที่ไม่อุบเห็นจะเป็นเรื่องบวชที่เผยว่าตอนนี้กำลังเตรียมงานวุ่นวายเชียวค่ะ
ก็ค่อนข้างที่จะวุ่นวายเหมือนกันนะฮะที่บ้านก็ ก็เป็นบวชครั้งแรกของที่บ้านด้วย <laughs> ค่อนข้างที่จะวุ่นวายมากหลายๆอย่างเลยครับตอนนี้ตอนนี้อยู่ในช่วงเตรียมงานฮะ
ไปถึงไหนละคะ
ก็ เอออันนี้ผมยังไม่ได้ลงไป ดูบ้างฮะก็ให้คุณแม่กับทางที่บ้านเป็นคนจัดการทั้งหมดครับช่วงนี้ก็ขอปิดกล้องก่อนแล้วค่อยแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ
ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเจอข่าวแรงแค่ไหนแต่ว่าลูกทุ่งนุ่งสั้นอย่างสาวใบเตย don't care อยู่แล้วล่าสุดทำเอาใบเตยปรี๊ดแตกก็เห็นจะเป็นกระแสข่าวที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนสร้างเพจแอนตี้ขึ้นเองเพื่อสร้างกระแสให้กับตัวเองทำเอาใบเตยรับไม่ได้
ก็ไม่ไม่ได้ทำค่ะ ไม่มีใครทำทั้งนั้นทั้งทั้งคนของใบเตยทั้งตัวใบเตยเองทั้งผู้จัดการทั้งคนที่เอ่ยนามมาไม่มีใครทำทั้งทั้งหมดอะค่ะ เป็นไปไม่ได้
เขาแบบมีการแบบเอารูปออกมาแฉอะไรอย่างเงี้ยเลยว่าแบบเป็นคนสนิทกับเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีหรอกค่ะไร้สาระ
ตอนนี้ทุกคนแซวบ่อยแล้วกันว่าพี่แมนไม่โทรหาบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่ห่างบ้างเออยังไงเออตอนนี้ยังไง
อ๋อ ไม่ห่างเลยค่ะ ยังเหมือนเดิมเมื่อวานก็ยังเจอกันเมื่อวานวันเกิดพ่อพี่แมนก็ยังได้ไปกินเลี้ยง ก็ไม่ได้เลิกไปไหนค่ะ เป็นอะไรที่ ที่ลิ้นกับฟันธรรมดาคู่กันเนาะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีไปอยู่ญี่ปุ่นกันเป็นสิบสิบวันอันนี้อยู่กันจนอ้วกแน่ค่ะ
ใบเตยยืนยันนอนยันยัง love ดีเจแมนดีเช่นเดียวกับน้องร่วมค่ายสาวจ๊ะอาสยามที่ตอนนี้ความรักเป็นสีชมพูกับผู้จัดการคณะลิเกนามว่าบีพูดเลยว่าคนนี้มาวินสุด
คือตอนนี้พี่เขาก็น่าจะเป็นวินที่สุดแล้วนะคะเพราะว่า
เป็นวินคือขับมอเตอร์ไซค์
ใช่ เพราะว่าเขามีเสื้อกั๊กด้วย
เออเข้าวินยังไงเข้าวินยังไง
ใช่คือว่าเขาก็คงคือเป็นคนที่ใช่ที่สุดแล้วแต่ถามว่าคุยคนเดียวไหมไม่ได้คุยคนเดียว
อ่า
คุยหลายคนแต่คือพี่เขานี่แหละที่แบบเข้าใจหนูมากที่สุดนะตอนนี้นะพี่อะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่าถึงเป็นแฟนไหมก็ก็น่าจะใช่นะตอนนี้
ว้าวว้าวเจอตัวหนุ่มพอชครั้งนี้หลายคนทักว่าดูดีขึ้นมากๆหลังโดนกดดันเรื่องปล่อยตัวให้อ้วนแม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะโดนกดดันหรือว่ากำลังมีความรักนะ
ก็ผอมลงนิดนึงครับนิดนึงนิดหน่อยอืม ประมาณสี่ห้าโลใช่
เพราะว่าได้รับแรงกดดันจากคนรอบข้างใช่ไหมคะ
อันนั้นแหละประเด็นสำคัญนะฮะแรงแรงโดนแรงกดดันเยอะลดก็ได้
ความรักเป็นไงบ้างคะ
<laughs> ไม่มีอะไรเป็นคุยคุยเป็นพี่น้องกันก่อนเออ
พี่น้องจริงๆจากพี่น้องทำไมมีภาพแบบโอบเอวอะไร
ใช่ เออ อบเอวไม่มีอบเอวอะไร
มีมีแบบเหมือนมีแบบคนแอบถ่ายมาแบบโอบเอวอะไรกันอย่างนี้
ไม่มีไม่มีอบเอวอะไรส่วนใหญ่ก็จับจับ เป็นเพื่อนกันอย่างนี้
หนุ่มพอชขอเวลาอีกนิดค่อยฟันธงสถานะแต่ที่ทำเอาโต๊ะกระจายก็หนุ่มเก้าจิรายุนี่แหละค่ะที่พอขออัปเดตสถานะความสัมพันธ์กับสาวไมค์ที่ดูเงียบๆไปหนุ่มเก้าก็ตอบมาว่า
ตอนนี้ผมก็ไม่ได้มีแฟนไม่ได้ใส่ใจเรื่องของเอ่อความรักชู้สาวอะไรอย่างเงี้ยครับปกติผมก็ คือช่วงนี้มันเป็นช่วงที่หนักแล้วก็จริงๆมันก็หนักมานานแล้วครับแล้วก็เรียนด้วยทำงานด้วยแล้วก็ ทำผลิตภัณฑ์ด้วยอะไรเงี้ยทำธุรกิจด้วยผมก็กลับที่บ้านเนี่ยผมก็เหนื่อยแล้ว
ด้านนางเอกสาวนาวที่สาหน้าที่สวยวันสวยคืนจนหลายคนจับตามองเป็นพิเศษแถมดึงไปเมาว่าผู้ใหญ่ทางช่องเตรียมปั้นดันขึ้นเป็นแถวหน้าแทนรุ่นพี่เบอร์หนึ่งอ้ำพัชราภาอุตตะ
ว้าย <laughs> ขนาดนั้นเลยเหรอคะ จริงๆมันก็เป็นความคิดของเออส่วนบุคคลนะเนาะแต่ว่าเราคิดว่ามันไม่มีใครแทนใครได้ แต่ว่าถ้าเกิดคิดอย่างนั้นก็แสดงว่าเออเออเราเราก็สวยใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณค่ะขอบคุณ
แหมอิ่มแน่นจุใจกันเบย แต่อย่าพึ่งค่ะ ช่วงหน้ามิ้นมีของหวานมาตบท้ายกัน
เจนเทิลพลัส
เป็นประจำค่ะกับช่วงนี้ที่จะพาไปเที่ยวแล้วก็ลุ้นผลดาวกระจายโพล
ผลโหวตในธีมอยากให้ซุปตาสาวคนไหนเป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวดนางงามเวทีโลกและที่คว้าตำแหน่งนี้ไปครองได้แก่สาวยายาอุรัสยาค่ะที่แฟนๆเทคะแนนให้กับความสามารถที่หลากหลายและยัง speak English ได้ very good ฝุดๆส่วนผู้โชคดีที่ได้รับเสื้อยืดสิบปีดาวกระจายก็คือเจ้าของ ไอ จี นี้อย่าลืมติดต่อกลับมาที่ดาวกระจายนะคะ คู่เลิฟตะลอนทัวร์อาทิตย์นี้คู่สามีภรรยาอารมณ์ดีขอพาคุณผู้ชมบุกเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่เพื่อสัมผัสธรรมชาติและแวะสูดอากาศกลางสายหมอกฉ่ำปอดกันเลยทีเดียวก่อนทำบุญพากันขึ้นบันไดกว่าห้าร้อยขั้นไปสักการะหลวงปู่สิมถ้ำผาปล่องแต่ที่ทำเอาทั้งคู่ปลื้มฝุดๆก็คงจะเป็นบ้านไม้หอมราคากว่าร้อยล้านและการลงไปแช่อ่างออนเซ็นที่ทำด้วยไม้บอกเลยว่างานนี้คู่เลิฟฟินสุดๆอยากจะรู้ว่าบ้านไม้หอมจะอลังการขนาดไหนตามต่อได้ในคู่เลิฟตะลอนทัวร์อาทิตย์นี้เวลา สิบหกนาฬิกาสิบห้านาทีทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
อารมณ์ดีกับคู่เลิฟไปแล้ว ก็มาอารมณ์ดีต่อเนื่องกับช่วงโปรดในใจคุณอาลาเล่นขำๆสเก็ตดาว
สะเก็ดดาววันนี้ไปดูสปิริตของนางเอกสาวลูกครึ่งนิสัยดีอย่างสาวยายาอุรัสยา ในวันที่มาร่วมงานเลี้ยงเอเจนซี่ไทยรัฐทั้งทงที่ขายังเจ็บแม้แต่พอขึ้นเวทีสาวยายาสอย่างก็ไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวัง เพราะเจ้าตัวลงทุนคว้าไมค์มาร้องเพลงลูกทุ่งสุดฮิตเต้นกระจาย
วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าจาก Glory Addict เครื่องประดับจาก Miss Pretty และ กอลิคามิ เปิดมาวันจันทร์ยังมีข่าว Exclusive ให้ดูกันอีกเพียบ แล้วกลับมาเจอกันนะคะ สวัสดีค่ะ